สวัสดีครับทุกคนครับ นี่เปิดหัวคลิปมาด้วย เอ่อ ดอกกุหลาบจิ๋วนะครับ ดอกกุหลาบจิ๋วนะฮะ เล็กมากเลยทุกคนเนี่ย ดูเท่าประมาณเล็บผมเลยนะฮะ เนี่ย เท่าประมาณเล็บผมเลยนะฮะ ดอกกุหลาบจิ๋วนะครับ อืม ก็มาเจอกันในเช้าวันพุธที่ สิบแปด มิถุนายนนะฮะ ตอนนี้ก็คืออยู่กับต้น เอ่อ เลม่อนญี่ปุ่นนะครับ คือไม่อยากจะนับลูกเลยทุกคน คือมันกี่ลูกเนี่ย เกือบ ยี่สิบ ลูกได้มั้ง ก็คือต้นเดียวนะครับเนี่ย นะฮะ ต้นเดียวมีกี่ลูก อ่ะ ว่าแล้วผมก็จะนับเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ลูก ยี่สิบ กว่าลูกเลยนะทุกคน อ่า เลม่อนญี่ปุ่นนะ นี่คือต้นเดียวนะ เนี่ย ต้นเดียว เนี่ย อืม ดกมากเลยทุกคน ยี่สิบสาม ลูกอ่ะ อือหือ อย่างเงี้ยปลูกขายก็แบบได้กำไรเยอะแยะเลยเนาะ ถ้าปลูกขายเนาะ อืม เนี่ย คงได้แบบต้นหนึ่งออกลูกดกแบบเนี้ย โอ้โห ได้กำไร <laughs> แวะเยี่ยมชม นี่คือทางเข้านะฮะ ทำเมื่อวานเนี่ยนะฮะ เนี่ย ข้างๆก็คือจะเป็นยี่โถนะฮะ ข้างๆก็คือจะเป็นยี่โถ อืม เนี่ยก็จะเดินเข้าไปดูข้างใน ข้างในวันนี้ก็แบบ วันนี้แดดแต่เช้าเลยนะครับ แดดแต่เช้าเลย โอ้โห แต่ดอกชบาสีชมพูเนี่ยบานแบบสะพรั่งเลยนะครับ ชบาเนี่ยเขาชอบแดด โอ้โห ทั้งชบาทั้งยี่โถนะฮะ ดูว่าเขาเป็นโทนเดียวกันเลยนะครับ เนี่ย สีชมพูสีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ชบาชมพูนะฮะ เป็นโทนเดียวกันเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย เป็นโทนเดียวกันเลยระหว่างชบากับชมพูนะฮะ แบบเป็นแบบหวานๆนะ สีหวานๆ ชมพูหวานๆนะ เออ เนี่ย ก็อัสสัม เป็นเลม่อนอัสสัมนะฮะ นี่ก็ดก อืม นี่ก็คือ เลม่อนต่างๆ นะฮะ วันนี้ไม่อยากเดินไปมันแดดทั้งนั้นนะ นะ ก็คือญี่ปุ่นนะครับช่วงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็น อ่า ยูเรกานะครับ กิ่งตอนยังเหลืออยู่นะครับทุกคน ตอนเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ไม่หวาดไม่ไหวนะ เพราะว่ากิ่งเขาใหญ่นะฮะ นี่คือ นี่ก็คือ อ่า อะไรนะ สายม่านใต้นะครับ เนี่ย นี่อีพิภู เอ้ยไม่ใช่ เอื้องหมายนาด่างนะครับ ใบด่าง ผมชอบมากเลย เหมือนเขาเอาพู่กันมาวาดอะทุกคน ใช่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 ลำต้นเขาจะเป็นแบบขนอ่อนๆข้างล่างนะครับ ใบของเขานะ จะเป็นขนอ่อนๆข้างล่างนะฮะ ใบเขาจะเป็นแบบเหมือนมาระบายสี เอาพู่กันมาระบายสีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่นะ ก็คือในโซนไม้เลื้อยนะฮะ ตรง ตรงนี้นะฮะ นี่ สายม่านใต้ ชายผ้าสีดานะครับ แบบยาวมากเลยอะ พอเนี่ย เกือบจะถึงข้างล่างแล้วนะครับ ลู่จะถึงข้างล่างแล้วนะฮะ โอ้โห ฟอร์มนี้ไม่อยากพูดถึงราคาทุกคน นะฮะ ก็มีพวกแบบว่านไก่น้อยอะไรอย่างเงี้ย ลูกไก่น้อยไก่ทองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีหมดนะครับ แถวนี้พี่สาวผมปลูกไว้ นี่ก็อีพิภูฉีกดูแบบ อันนี้ของเขานะฮะ ลำต้นของเขา นี่ไม่ใช่ไม้ไผ่นะทุกคน นี่เป็นลำต้นของอีพิภูฉีกนะ เนี่ย ใหญ่นะครับ จะบอกให้ ใหญ่มากๆเลย โน่น ไปโน่นน่ะ ใหญ่นะครับ นู่น ขึ้นไปข้างบนโน่นนะ เป็นแบบไม้เลื้อย ต้นเกาะจนต้นมะพร้าวจะตายอยู่แล้วนะ นี่คือว่านลูกไก่น้อย เอ้ย ลูกไก่ทองปะ ว่านลูกไก่ทอง เขาบอกว่าวัน วันพระเนี่ยเขาจะขันปะ ทุกคน จะเหมือนมีเสียงลูกไก่กุ๊ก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 ว่างั้นนะ โอ๊ย อะไรเนี่ย เออ หางเขาปะ ทุกคนเป็นหางเขาปะเนี่ย ดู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  เหมือน เหมือนขนไก่เลยนะ เนี่ย เหมือนขนไก่เลยครับทุกคนเนี่ย เออ ไม่น่าเขาเรียกลูกไก่ทอง โอ้โห ยุงเยอะมาก นะครับ ก็มาชมบรรยากาศเขียวๆสวยๆด้วยกันนะฮะ พูดคุยกันสบายใจสบายตานะทุกคน ใครมีเรื่องอะไรก็แชร์มาได้นะ นะครับ หรือว่าอยากจะพูดคุยเรื่องอะไรกันนะ ก็แชร์มาได้นะครับ จะได้ทำความรู้จักกันไว้นะครับ มีเรื่องอะไรจะได้ช่วยเหลือกันไว้นะทุกคน นี่ต้นไม้ใบหญ้าอะไรก็เขียวๆนะฮะ นี่ก็คือ แบบ ก็พี่สาวกำลังจัดที่จัดทางให้ ไอ้ช่อ มาลีอยู่ กิ่งช่อมาลีให้เขาเลื้อยขึ้นนะครับ ให้เขาเลื้อยขึ้นแล้วก็จัดที่จัดทางให้เขาเกาะนะฮะ เพราะว่าเขาชอบเกาะนะครับ อืม ให้เขาเลื้อยขึ้นให้เขาเกาะ คือถ้าว่าเรามีที่มีทางให้เขาเลื้อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะแบบ เลื้อยขึ้นแล้วก็โตเร็วนะครับพวกเนี้ย เนี่ยก็คือหย่อนลงมา ก็จะเป็นใบสวยนะฮะ นี่ไม่ใช่เลียกวนยูนะฮะ นู่นเลียกวนยูไปทางโน้น แต่นี่ลีกวนยูคือที่ปลูกไว้ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยที่มันออกรากทุกคน เนี่ยออกราก ก็คือปลูกให้มันโย ไหลลง ไอ้เลื้อยลงเลยนะฮะเนี่ย เพราะเขาเป็นไม้ หันหัวลงอยู่แล้วนะครับ เขาเป็นไม้หัน หันหัวลงอยู่แล้วนะ เหมือนจะมีคนเรียกผมก็เลยหยุดชะงักนะฮะ ปลูกให้มันไอ้นี่ก้นกระถาง ลงมาเลยนะครับเนี่ย กิ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เจาะก้นกระถางแล้วก็ เนี่ยให้เขาเลื้อยลงมาเลยนะ ลีกวนยูปลูกง่ายครับทุกคนติดง่าย เนี่ย ต่อลงมาเลยนะถึงก้นกระถางเลยนะครับ เนี่ย อืมก็ติดง่าย เด็ดยอดอะไรอย่างเงี้ย ก็แตกปลายออกนะทุกคน เด็ดยอดออกเนี่ย แตกปลายออกหมดเลยนะฮะ นี่นะก็มาอัปเดตให้เห็น อ่าบรรยากาศสวยๆนะครับ สีเขียวๆนะฮะ ในสวนนะครับ ดูดูลีกวนยูอ่ะเขาแบบ ไอ้เนี่ยทุกคน แบบโดนแดดล้อแดดนะนะฮะ นี่เหลืองชัชวาลถ้ารากเยอะๆแบบนี้นะฮะ เหลืองชัชวาล รากเยอะเลยนะฮะ อืม เนี่ยดูเขาขึ้นอ่ะ ดูเขาขึ้นอ่ะแบบ แต่ผมยังไม่เคยเห็น ดอกเขานะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสีเหลืองนะไม่งั้นเขาไม่ชื่อเหลืองชัชวาลอ่ะ คงจะเป็นสีเหลืองเต็มเลยนะ น่าจะแบบ เอ่อปลายฝนต้นหนาวอะไรอย่างงี้ปะออกดอก เดี๋ยวถ้ามันออกนะเดี๋ยวก็จะมา อัปเดตให้เห็นนะฮะ แถวนี้มันติดถนนนะทุกคน เนี่ยด้านข้างหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นกำแพงเป็นถนนแล้วนะครับ ด้านนี้ก็คือจะเป็นเคาน์เตอร์เก่านะฮะ ไว้นั่งดู อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูรถดูลาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ย สุมภูมิต้นไม้ต่างๆเยอะนะครับ คิดว่าเดี๋ยวก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆก่อนนะครับช่วงนี้ แล้วก็จะให้คนมาเช่านะฮะเนี่ย อืม นี่ก็คือเป็นบรรยากาศ ในโซน สะพานตลาดบ้านท่อนะครับทุกคน โซนตลาดบ้านท่อ โซนตลาดบ้านท่อก็คือข้ามฝั่งโน้นไปอ่ะก็คือจะเป็นตลาดบ้านท่อเป็นวัดบ้านท่อนะครับ เป็นตลาดบ้านท่อ ส่วนทางด้านขวามือก็คือจะไป วงแหวนรอบสองนะครับ ถ้าทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือจะมาจากซูเปอร์ไฮเวย์นะครับทุกคน อืม ก็ให้เห็นบรรยากาศสวนยอดดอยยอดภูนะ แถวอีสานเขาจะเรียกว่ายอดภูนะฮะ ทางเหนือเขาจะเรียกว่ายอดดอยนะครับ ทางใต้จะเรียกว่ายอดอะไรอ่ะ นี่ อืม ยอดดอยสุเทพนะครับ นี่ก็กำลัง ไลฟ์นะครับ ก็มาอัปเดต อัปเดตให้เห็นนะทุกคน อัปเดตให้เห็น อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศสวยๆนะครับ พันดอกไม้ ดอกไม้ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มาพูดคุยกันทุกวันทุกวันนะครับ จะได้ทำความรู้จักกันไว้นะครับ นี่น่าจะเป็นหญ้าเม็กซิโกเนาะ นะฮะ หญ้าไทยไม่ปลูกนะมันรก <laughs> ปลูกหญ้าเม็กซิโกทุกคน อ่า จะได้รู้จักกันไว้นะครับ มีอะไรก็ทักมานะครับ ทำความรู้จักกันไว้เป็นเพื่อนกันไว้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพาอะไรไปดูไปทำอะไรนะ ก็อย่าลืมตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาอัพคลิปใหม่มาจะได้ดูด้วยกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ